สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็จะพามาดูทุ่งนา ตอนเย็นๆนะครับ มีนกเยอะแยะเลย น้ำคลองชลประทานก็เต็มเลย ฝั่งนู้นที่เห็นฝั่งตรงข้ามคลองใหญ่ นะครับนี่ก็จะมาให้ดู ด้านหลังทุ่งนานะ ที่อากาศเย็นมากโอโซนมาก อยู่กับบ้านไปมันก็เหนื่อยใจ ชิดมาก โควิดก็เยอะ นะครับบางคนก็ช่วยกันป้องกันบางคนก็ไม่ช่วย กลับมาสูดอากาศโอโซนด้านนี้ครับฝั่งนี้ นู้นนกเป็นน้ำเป็นฝูงลงอยู่ตรงนั้น ฝั่งนั้นเห็นไหม มองไกลๆเห็นนู่นทั้งต้นกล้วย นู่นฝั่ง นะครับอยู่ฝั่งนี้ นี่ก็เขียวชอุ่มนี่เขาก็เกี่ยวข้าวแล้วฝั่งนี้ อันนี้ก็ปลูกใหม่ นี่เราก็มาดูต้นตาลต้นนี้นี่ ตาลต้นนี้นี่โน่นไป นั่นกำลังทำรังอยู่ นะนกกระจาบกำลังทำรังอยู่ นับได้ประมาณสัก เกือบ20 รัง รังเขียวๆฝั่งนู้นก็เพิ่งสร้างใหม่ โน่นต้นตาล แต่ละกิ่งละกิ่งนก รังเก่ารังใหม่ตรงนี้ก็เยอะหน่อย ประมาณ20 กว่ารังนะครับตอนนี้เป็นต้นตาลที่ยืนเดี่ยว ฝั่งนี้นะครับนี่ ลุงดำขยายได้แค่นี้เราจะขยายใหม่ โอ้ได้แค่นี้เอง นะครับนี่ อากาศเย็นๆตอนนี้ลุงดำก็ขอให้ชวนให้มาออกจากบ้านมากลางทุ่งนานี่แหละ นี่ครับ กลางทุ่งนาเนี่ย เย็นมีแต่อะไรเย็นๆทั้งนั้นเลย อย่าไปหมกมุ่นอยู่ในบ้านเลย นะครับ แสงตะวันเริ่มจะโผล่เพแล้ว แล้วก็ส่องจ้านู่นมาแล้ว โอ้เริ่มตอนนี้ประมาณ 6 โมง 20 นาทีนะครับของวันนี้ นะครับนี่เสียงนกเสียงอะไรร้อง เพิ่งเปิดจมูกได้เพิ่งดูดอากาศได้เนี่ย โอโซนตอนนี้ก็อยู่คนเดียว ในระยะ100 กว่าไร่ก็มีคนเดียวนะครับนี่ นะครับ ออกมาดูดอากาศบริสุทธิ์ที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับทุกคน อย่าไปเครียดมันเยอะออกมาเลยนะครับ คนที่ไม่มีอยู่แล้วก็ออกมาอยู่แถวนี้แหละ นะครับ อย่าคิดมากครับ นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำพามาดูดโอโซน มาสูดโอโซนนะครับตรงนี้ ให้สบายใจ กลางทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับ สวัสดีครับ